สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็ จะเตรียมนะคะ เตรียมขนข้าวนะคะ วันนี้นะคะ คุณย่าพาก็ได้ไปบอกรถเขาแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาเวลาไหนนะคะ วันนี้นะคะ ป้าอรก็ เตรียมขนข้าวรอก่อนนะคะ ก็อยู่กลางนานี่ก็ยังนะคะ ยังขนไม่เสร็จนะคะ ยังขนไม่เสร็จ ก็เหลืออยู่หนึ่งล็อก หนึ่งล็อกตรงนี้นะคะ แล้วก็สองล็อกตรงนี้นะคะ เพราะว่าเกี่ยวล่าสุดนะคะ นี่นะคะ อีกล็อกหนึ่ง ก็เหลือประมาณ3ล็อกเนี่ยนะคะ ที่ป้ายังขนยังไม่เสร็จนะคะ ป้าก็ลงมา ขนรอนะคะขนรอรถนะคะ วันนี้นะคะ คิดว่าถ้ารถมานะคะ เขาก็จะขนนะคะ ขนแล้วก็เอาเข้าไปสีอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าป้าออนก็ให้ฟางเขานะคะ ให้ฟางข้าวนะคะ บรรยากาศ เวลาขณะนี้ก็7 โมงนะคะ7 โมง 7 โมงเช้า หลังจากที่ป้าออนนะคะรดต้นไม้ป้าออนเสร็จป้าออนก็ ลงมาขนข้าวรอเขาก่อนนะคะ ก็เหลืออยู่3ล็อกนะคะ2 3ข้างบนนะคะ3ล็อก ป้าก็จะหาบมา เทตรงนี้นะคะ รอ นะคะ มาดูค่ะ ว่าป้าออนจะ หามาไหวหรือเปล่าเนาะข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินนะคะ ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน ต้องมาทำงานนี่ก่อนเนาะขนข้าวก่อน ถึงกินนะคะ ข้าวเช้านะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าออนจะหาบข้าวแล้วนะคะ ก็เตรียมก่อนค่ะ เตรียมก่อนที่จะไปหาบ เพราะว่าป้าก็ต้อง เอาถุง เอานี้ออกก่อนเนาะ ที่ครอบไว้นะคะ วันนี้ถ้าได้ขนนะคะ ไปสีก็คงจะเรียบร้อยนะคะ ข้าวกลางป้าออนและก็ข้าวดอนะคะ รวมกันนะคะ ดีนะเมื่อคืนนี้ฝนไม่ตกพ่อแม่พี่น้อง ไม่งั้นก็งานเข้าอีกนะคะ ฝนฟ้าก็เป็นใจนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะไปหาบแล้ว ก็อยู่ใน อีก3ล็อกนี้ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวป้าก็ต้องหาบ เข้ามากองตรงนี้ก่อนนะคะ จุดรวมพลนะคะ ก็วันนี้นะคะรถเขาว่าจะมาให้นะคะ อยู่ข้างล่างก็ยังไม่ได้ขนขึ้นมาสักมัดเลยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แค่ข้างบนนะคะ ข้างบน ตรงนี้ก็ยังไม่ขนนะคะ3ล็อก ก็เหลือไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวก็หมดค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ FC นะคะ ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็ ฝากด้วยนะคะ วันนี้ก็ ใกล้จะสำเร็จแล้ว ต้องติดตามดูนะคะ ต้องติดตามดู ว่าป้าอรจะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะ ก็คุณย่าพาก็ได้ไปบอกรถมาแล้วนะคะ แต่ว่ารถจะมาเวลาไหนก็ยังไม่รู้นะคะ ป้าก็ต้องขนข้าวรออีกนะคะ เหลืออยู่3ล็อกค่ะ ไม่เยอะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าก็จะ รีบไปขนนะคะ ขนเสร็จป้าก็จะ ไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ นี่นะคะ ข้างบนนั่นนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ก็เอาผ้าดำคลุมไว้นะคะ ผ้ายางดำนะคะ คลุมไว้แล้วก็กองข้าวด้วยนะคะ ก็มีประมาณ3กองนะคะ ที่ป้าอรกองไว้บนคันเทนา นะคะ ป้าอรขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ